สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Anime มหาศึกล้างพิภพใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ ก็เมื่อหลังจากไปแล้วก็ไปอยู่ตรงที่กำลังจะเข้าสู่การรับแบบทดสอบเนาะของการเป็นทหาร
อืม
รับจ้าง
รับจ้างเอออะไร
รับจ้าง
อือฮึ
อย่างนี้ ก็เป็นภารกิจแรกเขาบอกว่าเหมือนต้องตามหาสิ่งของ
อืม อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเข้าไปแค่นี้หรือว่าไปตะลุมบอลแย่งกันหรือเปล่า
ใช่
อ่าฮะ
เนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในเวอร์ชันตัว Anime เรื่องนี้ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ
真疼啊！大家没事吧？
เจ็บจริง
我没事。
เจ็บจริงเว้ยรอบนี้
好沉。
这里的引力约为地球的三千九百倍。
อื
โอ้
ปาด
ม
因为整个雷霆世界是由建筑
ชอบรูปนี้
由宇宙本源能量造就，
อืม
这世界土地、沙粒、岩石等等都受宇宙本源能量影响，
โอ้โห
比外界物质要特殊得多。宇宙本源能量会在建筑世界里凝结，就是宇宙晶。宇宙晶也具有货币功能，在宇宙中属于硬通货，而且价格高昂。
โอ้ย
这雷霆世界这么巨大，
แปลงเป็นค่าเงิน
其所凝结的宇宙晶应该也是天文数字。
โอ้โห
อืม
这么说来，在这里随随便便抓一把宇宙晶回去，赚大发了。
สักกำหนึ่ง
那是什么？
คนอื่นนะดิ
是死亡尘暴！
พายุฝุ่น
快走！
พายุฝุ่นมรณะ
มรณะ
อืม
我查过雷霆世界的相关资料，死亡尘暴是死亡沙漠中的三大危险之一。它出现没有任何规律，突然的出现，铺天盖地，让人根本没法躲藏。
อ๋อ อยากเกิดก็เกิด
เออ
โดนไปแล้วไงนี่ไง
คำนวณไม่ได้โอ้โห
โหมันกัด
โห
จริง
อันนี้คือตายเลยเหรอ
โอ้โหตายเลยเดี๋ยวเขาเขาบอกว่าเจ็บจริงไม่รู้ว่าก็น่าจะตายเลยปะ
ก็มรณะ
快，全速离开！
มันไม่ใช่โลกเสมือนนี่ใช่ไหมเออ
อืมโลกจริง
เออโลกจริง
ใช่ ตายก็ตายเลย
โอ้ย
โอ้ย
ตายเหนื่อยแทน
เออ รุนแรงเวอร์
总算逃出来了，这死亡尘暴太吓人了。阿巴塔，我们现在在哪里？
我们在龙索山脉与死亡沙漠的交界处，前方一点六公里就是邀月湖，我们此行的目的之一，独角铁蜥就栖息在邀月湖周围。
อืม
好，稍作休息后，我们就出发。
แว่นเหล็กเขาเดียว
嗯。
จันทราจริง
เออ
前面就是邀月湖，大家戒备小心。资料显示，栖息在邀月湖周围的怪兽统称凶兽，
เป็นสัตว์ร้าย
他们智力低下，但力量极强，
อืม
尤其独角铁蜥还是群居凶兽，对付起来更要小心。
เหมือนด้วงเลย
เออเนาะ
这么强吗？
ผสมกัน
คล้ายๆด้วงเลยเหมือนผสมกันอะ
ดาวฤกษ์ระดับเก้า
队伍星角级实力啊！
โอ้โห
โหดไป
我们
พระเจ้า
打不过他们一群。哎，
เออ
不用我们打，我的能量探测器探测到一支实力强大的队伍正在接近，
อ่ามีคนหนึ่งเข้ามา
他们的目标肯定也是独角铁蜥。
อ๋อรอ
我们正好从山关联动。
รอ เฝ้าดูอยู่เฉยๆพอ
รอจุ๊บ
เออรอจู้อ่ะโหทีมนี้มาเป็นชุดแบบสีทองเลยเว้ย
เออ
โอ้โห
全部杀掉，然后去下一个目标。
九个恒星级九阶，一个恒星级二阶，
เก้าเก้าหก
这队伍确实强，敢正面攻击独角铁蜥群。
โอ้โหเก่งว่ะ
他们穿着的是黑龙山帝都特有的作战服。那个恒星级二级的丫头具有龙人中乌龟族血统，
อืม
อสรพิษดำ
那是黑龙山皇族的特有血统，应该是黑龙山皇室成员。
ราชวงศ์โหง่ายๆเลยอ่ะ
独角铁蜥首领来了，九皇女殿下，材料已收集完毕。
走。
จ่าฝูงมาเหรอ
九皇果然是黑龙山皇室成员。
เก้า จ่าฝูงมาละ
ไม่เห็นตัวด้วย
เออไม่เห็นตัวด้วย
独角铁蜥虽然是本次考核的猎杀目标，但他们这样滥杀也未免太过分了。
อ่า
他们走得匆忙，没有砍掉所有家伙。
ก็เก็บเลย
อืม
เดี๋ยว
เออ ไป
ไม่ต้องออกแรง
เออ ง่าย
你这张黄雀在后，真是个骗子。
罗峰，十二公里外有一支纳卡蒙族小队正在以惊人速度接近这边，估计是要截杀你们。
ๆโอ้ มาแล้ววะมาเร็วด้วย
他们有七名恒星级九阶，
ลำเก้าเจ็ดคน
恒星级二三阶各一名，实力不凡。
มาปล้นข้า
还有黄雀，
เออมาปล้นปะวะ
ใช่ไงเมื่อกี้เขาบอก
อืม
จะมาปล้นข้า
จะมาปล้นฝั่งนี้
อืม
เรามาด้วยความเร็วด้วยนะ โหไวจริง หูย
มาโคตรไวอ่ะ
三公里，
เร็วมาก
โอ้ยไวมาก
两公里，一公里。
อื้อหือโอ้โหเออ
ส่งซิกเว้ย
พยักหน้าทีนึงว่าหวัดดี สู้ไงอ่ะ
ต้องรอดู
两个恒星级九阶，三个恒星级一阶、二阶，真弱啊！
纳卡蒙族是人类亿万种族中颇为强大的种族，
หนาข่ามึง
极为好战。
ชอบการต่อสู้ด้วย
不仅如此，参与考核的小队往往有背后势力撑腰，一定要小心。
อืมแบ็คใหญ่
把独角交出来，我可以饶你们一命，否则我们白虎楼的手段可不温柔。
黑龙山帝国四大组织之一的白虎楼，和诺兰山是同一组织。
เออก็ว่าแล้วคล้ายๆกัน
อ่า หอพยัคฆ์ขาว
好啊，拿去。
อ๋อทำไมอะ
ให้อันเดียวโกรธเหรอหรือว่าโยนให้เลยโกรธ
还我六个，一个都不能少。
อ๋อจะเอามาเลย
仅此一枚，爱要不要？
เออ
โยนโมโห
九羽哥哥，他这是瞧不起你，快把他们给宰了吧！
เออ
อีนี่ก็มาย้ำใหญ่
还记得来界主世界之前我们商定的战术吗？
กลยุทธ์
เฮ้ยเขามีกลยุทธ์ป่ะ
คือ
ยังไงวะ
คือยังไงวะ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติการฮึบ อ้าวมาจากไหน
เขตแดน
เขตแดน สองคนเลยดิ
เออ
恒星级初阶，用来对付恒星级高阶，
บีบ
就这个。
โห
我们准备的礼物当然不止一个。
โหช่วยกันดัน เออ
老狗。
ถ้าอยู่ตรงกลางแล้วทีเดียวปะเนี่ย
ตรงกลางใช่
เออบังคับด้วยว่ะเออนี่ไง
อืม
อืมพาหมดเลย
อ๋อให้ให้ดาวฤกษ์ระดับเก้าเป็นคนคุมอีกที
เออ
เออ
啊！
เลิศ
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 กลยุทธ์
เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ หวังตรงกับอีห้าว
เออ
อื
อ่ะ
ม เลิศ
หนีเลยมึง
เดี๋ยวคนเดียว
เฮ้ย เอาไปนี่เหรอโอ้โห
โอ้โห
สวยมึง
สวยมาก
เขาไม่รักเธอจริงแล้ว
别追了，你的速度我们跟不上。
โอ้โห
在这里分散开来非常危险。
คนเราสู้แบบใช้สมอง
เออให้สมองหน่อย
是。
你是恒星级九阶的精神念师，赤魂瞳的残片在你手里能发挥更大的威力。
อืม
อืม
考核期间就交你保管了。
โห
อ๋อไอ้ที่คนนี้
เลิศอะ
让他逃掉没事吧？
放心，他现在还不知道你们的身份。不过他是白虎楼弟子，不知道和诺兰山有没有关系。
อืม
下一步便是搜集风角石了。在整个雷霆世界，只有风雷峡谷有风角石的存在，距离我们三十万公里，需一个月。
ของวายุ
สามแสนกิโล
事不宜迟，出发！
บินแป๊บบินแป๊บเดียว
พระเจ้า
แต่ในเรื่องนี้ไม่ไม่ค่อยตกใจละ
เออ
แป๊บเดียว
<laughs> มันบินเร็ว
บินแป๊บเดียว
恒星级就拥有领域，
เออเออเอาละ
不明材质的暗器，独特的战术，这支地阶小队还真让人意外。哼，下次我不会这么轻敌了。
ดูถูกเขาใหญ่ตอนแรก
ไว้เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียวด้วย
ก็เป็นอย่างเงี้ย
เราปา
还有八千多公里，明天就能到了。
ปากดี
คนของตัวเองเข้าไปอีก
幸亏这一路上有八八八的警戒，
<laughs> มันชนะจนเคยชิน
才躲过了路上的几波凶兽。
这里是平原地带，凶兽的视野极为开阔，还不是放松的时候。
放心，只剩一天路程，不会是。
十点钟方向，二十公里，有三只凶兽。
มีสัตว์ร้ายสามตัว
โอ้
โอ้ย
ว้า
โห
ว
โอ้ยตัวเริ่มเลยอ่ะ
อันนี้ดูตัวใหญ่
เออ
โอ้ยิงเร็วด้วย
หรือว่าจ่าจ่าฝูนมีสามตัว
เออที่โมโห แล้วเราวิ่งสูงกว่าเอ้ยบินสูงกว่านี้ด้วยเอา อ๋อให้
อ๋อนี่นี่นี่คนนี้เขาเก่ง
เขาคุม ได้เพิ่มปะเนี่ย
ขอใหญ่ด้วยนะประเด็น
อืม
嗯，好险，这下没有凶兽追来了吧？
มีอีก โอ้
มากันเป็นตับเลยทีนี้
พระเจ้า แต่ดูไกลๆน่ารักมากเลยอะงงงงงงง
三、四、五、六、七，不得了，超过一百头，
โห อ๋อลุม
หนึ่งร้อยตัว
四面八方全都是。
ถ้าบินขึ้นตรงกลางข้างบนก็ได้โอ้โหโอ้โห
ต้องรอดูว่าเขาจะยังไง
โอ้โหสับสับสับ โอ้โห
เฮ้ยมันสู้ว่ะ
เออดันดันเขตแดนโอ้โห
อืมดันเขตแดน
เก่งเกิน
จะหมดแล้วนะ
这么多，我们直接升空飞走吧。
不行，那样我们就
ไม่ได้
ไม่ได้
暴露在了整个平原上，
อ๋อ
会引来更多的凶兽。
อ๋อบนท้องฟ้าก็อาจจะมีอีก
เออใช่ ทำไงอะ
冲出去！
ฝ่า แนวตรงอืม ไป อืมต้องฝ่าออกไป ฮึบ
อืม
เยอะเกิน
แข็งจัด
แข็งโอ
โอ้ย
้ย
โอ้โห
อื ม มีความทำเสียงสโลว์
ลุ้นมาก
โอ้
流银护卫。
ผู้ทักเงิน เออช่วยหน่อย โอ้โห
มันแรงเยอะมากเลยว่ะ
ใช่ แรงเยอะแบบเยอะอะ
โอ้โหไม่ดักอีก
เออให้ผ่าน
โอ้โหมีกลางโอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ โอเค เลิศอยู่
เหนียว
เหนียวเหนียว
โอ้โหแต่คนนี้มันเก่งเว้ย โอ้ย โห
这下总该安全了吧？二哥，每次你一说安全，
<laughs>
<laughs> นั่นไง
นั่นไง
ว่า
เฮ้ยเอ้ย จะสายฟ้านะ สายฟ้านะ
มาจากไหนวะนะ
ท้องฟ้าเหรอมั้ง
ท้องฟ้าใช่ไหมเอ้ยไม่ว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะสัตว์ร้ายแล้ว
นก เออ
二哥，
โห
เกือบเกือบ
大哥放心，还死不了。
这个杂碎鸟与我同为雷属性，
นกบ้าตัวนี้
但他的雷电之力更为霸道。
อืม
我的雷电在他面前不起作用，
อืม
无法抵御他的攻击。
这是雷损，
หาข้อมูลเหี่ยวสายฟ้า
เหยี่ยวสายฟ้า
其身上裹挟的雷电是雷霆世界独有，千万小心。
อืม โห
อืม
老顾，照顾好我二哥。
โอ้โห
โอ้โห
มันมาก
โคตรมันโคตรลุ้นจริงเนาะ
แล้วแล้วมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย
เออ
จริงเอาแต่เอาแต่เราแต่เข้ามาอยู่ในนี้ไม่ได้พักเลยนะ
เออไม่ได้พัก
เออ
ตอนตอนแรกคิดว่าจะต้องระวังแบบว่าทีมอื่นเนาะเออเพราะในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าการการทดสอบมันจะเป็นแบบว่าแนวแบบตะลุมบอลก็คือ
จริง เออ
ใช่
แบบ
อืมแย่ง
สามารถ
มาแย่ง
กันจะ
ฆ่าแย่งของ
กันได้เลย
ขโมยหรือจะอะไร
กันได้ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าไอ้พวกอันตรายจะเป็นแบบว่าคู่แข่งคนอื่น
ก็ได้อ่า อืม
ซึ่งมันก็อันตรายจริงๆเพราะแต่ละคนก็แบบว่าเก่งๆทั้งนั้นเนาะ
แล้วก็มาจากที่แบบว่า
ที่แบบ
เป็นแบบ
มีแบ็ค
ใหญ่ๆ
เออ
เออ
สูงๆอะไรอย่างเงี้ย
มีมีสังกัดใหญ่ๆอะไร
เออมีแบ็ค
เออ
อย่างนี้
ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบหลายคนมากเนาะแล้วก็มาเจอก็ไออีกคนนึงที่เป็นของพยัคฆ์ขาวใช่ไหม
อืม
อ่า
ที่เหมือนมีแววว่าน่าจะได้
โฉอุยโฉอุย
เออใช่ไหมมีมีแววว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันกับนวลซานนี่
นวดหลันซาน
เอออาจจะรู้จักกันอะไร
แหละอะไรเงี้ย
อืม
แต่ดูจากรูปลักษณ์ก็ก็
อย่างนี้
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆคลึงกันคล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆเออ
อยู่
อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือนิสัยเสียเหมือนกัน
อืม
<laughs> เหมือนเป๊ะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนิสัยแบบว่าชอบคิดว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่นแล้วก็แบบว่า
เออดูถูก
ดูถูกแล้วก็แบบว่าฆ่าทิ้งง่ายๆอะไรเงี้ย
ใช
เออไม่
่
เออ
สนใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ด้วยกลยุทธ์แหละของหลัวเฟิงที่วางแผนไว้กับคนอื่นเนาะ
เนาะ
ก็ทำแต่ชอบนะการที่ให้แบบว่าพี่รองกับพี่ใหญ่เนาะใช้เขตแดนแล้วก็บีบ
ชอบชอบ เออ บีบเข้าตรงกลาง
ให้ตรงกลางอารมณ์เหมือนนี่เลยที่บอกอะหวังตงกับอีเห้าอะ
เออ เออใช่
คือหลอกล่อให้มาอยู่แนวเนี้ย
มาอยู่แนวตรง
อืม
แล้วก็ใช้พลังเหมือนกันเลยไงเนาะก็จึกเดียวเท่านั้นแหละ
กลาง เออ อันนี้ก็ให้พี่คนที่เป็นระดับเก้า
อ่า อ่าวกู
อากูป่ะอ่า
เอากูเออเป็นคนคุมไอ้สำลิดอ่ะเออ
เออพี่อ่าวกู ไอ้สำลิดแหละเออเด็กสำลิดนั่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็จนแบบชนะมาได้อะไรอย่างงี้แล้วก็วินาทีที่กำลังตามไปปุ๊บอีนั่นก็ปาคนรักไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าใช้ว่าใช้ว่าคำว่าคนรักได้ไหม
ใช่ ไม่ไม่ใช่คนรักพี่ว่าไม่ใช่คนรัก
น่าจะน่าจะเป็นผู้หญิงที่ติดตามมากกว่า
เออที่ติดตามมาปามาให้รับเคราะห์แทน
เออ อืม
อืม
ซวยไป
สวยไป
แล้วก็เลยกลายเป็นตัวเองที่รอดอยู่คนเดียว
เหลืออยู่คนเดียว
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังดีที่มันยังไม่ค่อยรู้แบบว่าเอ่ออะไรนะข้อมูลของฝั่งหลัวเฟิงมากเท่าไหร่เนาะ
ข้อมูลเอ่อรู้แค่
ใช่
ก็เลยไม่รู้เป็นใคร
ว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่แบบว่าดูแบบประมาทต่อคู่ต่อสู้อีกแล้ว
ไม่เออไม่หมัดแล้วใช่เนาะแล้วก็ตัดภาพมาก็คือเป็นอุปสรรคระหว่างทางที่ที่ต้องเจอในด่านที่
อืม
อืม
นี่แหละโอ้โหเยอะแยะหมดทั้งพายุเอยก็แบบว่าโหด
เออ
พายุสายมรณะเออ
มากเนาะเออ
ไอ้แรดเหล็กเขาเดียวอ่ะตอนแรกจริงคิดว่าจบไปตอนนั้นแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่
สักพักพอแบบว่าเหมือนพอยิ่งไกลเนาะพื้นที่ราบก็ต้องบินแบบต่ำๆเพื่อที่จะไม่เปิดเผยตัวตนแต่ใครจะไปคิดว่าจะมาเจอ
เออ ใช่
ก็เจออีกฝูงหนึ่ง
เออ อีกฝูงนึงแบบ
เป็นฝูงเลยเออ
ตัวใหญ่กว่าเดิมไหมเนาะ
ลุมอยู่ตรงกลางอะไรอย่างงี้เออ
มันลุมก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันแล้วก็มาเจอไอ้เหยี่ยวสายฟ้าอีกอันนี้ก็เก่งเหมือนกันอีก
อืม ทุกครั้งที่พี่รองบอกว่า เราน่าจะปลอดภัยแล้วก็คือ
ก็คือมีอันตรายตลอด
เออ
หรือเฟิร์นยังพูดเลย
ดีนะได้พี่ไอ้นี่ผู้ทักเงินช่วยไว้
ใช
เออไม่งั้นนี่ไม่น่าจะหนีไม่รอดอ่ะก็
่
อืม
เดี๋ยวไปรอดูกันต่อแล้วกันว่าใน อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime มหาศึกล้างพิภพใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้แท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ